หนุ่มน้อยหน้าใส น้องใหม่วงการบันเทิง น้ำปิง นภัสกร
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง เฟซบุ๊คเพจ PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post at Line ไอ ดี at van เก้าหนึ่งเก้าสี่ เจ หรือโทร ศูนย์หกสาม สองหกเก้า เก้าสี่ห้าหก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งหนุ่มน้อยหน้าใสนะคะ น้องใหม่วงการบันเทิงไทยค่ะ ที่บอกเลยว่าเป็นที่น่าจับตามองมาก น้องน้ำปิง นภัสกร ปิงเมือง เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จบการศึกษาคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ น้ำปิงเข้าสู่วงการบันเทิงมาไม่นานค่ะ ผ่านผลงานที่ทำให้เป็นที่รู้จักในการแสดงมิวสิกวิดีโอเพลงโต๊ะริมของนนทนนท์และก้าวเข้าสู่เป็นนักแสดงหน้าใหม่ของค่ายดูมันดี ผลงานทั้งหมดที่ผ่านมาโอกาสที่น้องได้รับทำให้พิสูจน์ฝีมือของตนเอง จนในที่สุดน้องก็คว้าบทนำได้ในเขมจิราต้องรอดเดอะซีรีส์ถึงแม้ผลงานจะมีไม่มากนักนะคะ แต่แฟนคลับของเขาเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลย และหากใครอยากไปส่องไลฟ์สไตล์ของหนุ่มน้อยหน้าใสคนนี้ น้ำปิง นภัสกร แอดมินจะทิ้ง ไอ จี ของน้องไว้ให้ แล้วพวกเราก็เข้าไปส่อง และกดหัวใจกันค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset